ชมพู่สตรอเบอรี่ไต้หวัน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ <coughs> 22 ธันวาคม 2563 นะเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยววันนี้มา รีวิว ต้นชมพู่นะครับ ที่ผมสั่งมา จาก ของ เว็บของ Shopee นะ อันนี้เป็นชมพู่ของไต้หวันนะ เป็นสตรอเบอรี่ไต้หวัน ลูกออกสีเหลืองสตรอเบอรี่ครับผม เขาบอกลูกใหญ่อันนี้ ผมสั่งมาหนึ่งต้นครับ นี่คือส่วนที่เขา ส่งต้นไม้มาให้ผมนะครับ ผู้ส่งสวน เต้ยพันไม้นี่ส่งมาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คุณภาพต้นไม้ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เราสั่งมานะ ผมจำไม่ได้ต้นนี้ผมสั่งไป ต้นละเท่าไหร่100 กว่าบาทเนี่ยทั้งหมดนะรวมค่าส่งเลยนะ แล้วใคร บ้านๆอยู่ใกล้สวนก็ไปซื้อที่สวนก็น่าใกล้เคียงราคานี้นะครับ แต่อันนี้ผมว่าถ้าเราออกเดินไปตามสวนแล้วเราซื้อที่นี่มันใกล้เคียงกันแล้วเราไม่ซื้อเยอะ อยากลองดูด้วยว่าสั่งมาเป็นไง โอ้เพื่อน ต้นเขาใหญ่มากเลยเพื่อน เห็นไหม ต้นเขาค่อนข้างใหญ่อยู่นะ นี่เพื่อน หมดแล้วผมสั่งมาเป็น ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน อันนั้นราคาถูก กว่านี้ เดี๋ยวเพื่อนก็ไปดูรีวิวที่ผมเคยทำไว้ครับ นี่ผมสั่งมานี้เขาค่อนข้างใหญ่เลย เขาล็อกด้วยเทปตรงนี้อีกทีหนึ่ง การห่อของเขานะครับ นี่ก็เป็นการศึกษาด้วยว่าเผื่อเราได้ใช้ ในการห่อ ส่งให้ลูกค้าต่อไปอย่างเจ้านี้เขาไม่ล็อกต้นอ่ะ จริงๆอ่ะไม่ล็อกอย่างเงี้ยมันอันตรายนะถ้าเกิดกรณี ผู้ส่งเขา อะไร เรียกเขาคนของไม่ดีอ่ะจริงๆมันควรจะล็อกตัวเนี้ยรวมเข้ากับกล่องนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยควรจะล็อกไอ้ตุ้มเนี่ยให้เข้ากับกล่องนี้ด้วย เชือกมัดเลย เนี่ย บางเจ้านะเอากิ่งมัดเข้ากล่องด้วยด้วยซ้ำเนี่ยเอากิ่งเนี่ย มัดเข้ากล่องด้วยล็อกทีนึงนะ เจ้านี้เขาไม่ล็อก เขา เช่นดู ต้นเขาใหญ่อยู่ ถือว่าโอเคเลย นะกิ่งใหญ่ กิ่งเท่ากับรวมเท่านิ้วก้อยผมเนี่ย กิ่งเขา อ๋อต้น ผมจะให้ดูเพื่อน รากเขาค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเราชำเลยเดี๋ยวให้ดูรากกันแป๊บนะครับเพื่อน ถุงนี้ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะเก็บไว้ใช้ต่อ อันนี้เหมือนเขา เอามาจากไหนทำไมรากเขาเยอะจังเนี่ยแล้วรากเขาแบบฟูมากเลย <coughs> หรือเขาชำไว้เอ่ย เขาน่าจะทำนะโอ้โหแสดงว่าเขาชำเป็นโรงครัวเรือนน่ะดูรากเขาเนี่ยเพื่อน เห็นไหม รากเยอะเลยอ่ะเพื่อนโอเคเลยอ่ะเจ้านี้ แสดงว่าเขาเอากิ่งมากิ่งตอแล้วก็เขาก็มาชำไว้แล้วรากเขาโอ้โหฟูฟ่อนเลยเพื่อน เจ้านี้โอเค จำไว้เจ้านี้ครับ สวนเต้ยพันไม้เจ้านี้ ใช้ได้เลยกิ่งใหญ่ดีครับ นี่เดี๋ยวเราไปชำ <coughs> จริงๆตัวนี้เราก็สามารถเอาเขาไปปลูกได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมชำไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกหน้าฝนอีกสัก 2-3 เดือนอันนี้มันธันวาเดี๋ยวค่อยปลูกเดือนเมษาพฤษภานะชำไว้ก่อน นะฮะโอเคเจ้านี้สำหรับการรีวิวสินค้ากับ ชมพู่สตรอเบอรี่ไต้หวันนะครับ ก็ ถือว่า ให้ผ่านนะเจ้านี้ถือว่าโอเคอยู่ รากเยอะ เลยครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบแค่นี้กันนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับที่เราสั่งผ่านเว็บ ช็อปชิปปี้นะครับ กับชมพู่สตรอเบอรี่ไต้หวันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกับ วิดีโอที่เราทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับครับสวัสดีครับ